วันนี้แม่ไม่ได้มาคนเดียว แต่พาเจอรี่มาด้วย พากันมาเคาะต้นทุนเมนู ทอมแอนด์เจอรี่ชีสเค้ก ชีสเค้กเนื้อมูส หน้าตาน่ารักน่ากิน เหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนทอมแอนด์เจอรี่ ต้นทุนชิ้นละ สี่สิบเอ็ด บาท มาดูวิธีการทำกันค่ะ ผสมผงเจลาตินกับน้ำเปล่าให้เข้ากันเตรียมไว้ ใส่ไวท์ช็อกโกแลต นมสด วิปปิ้งครีม นมข้นหวาน และเจลาตินที่เตรียมไว้ ลงในหม้อ ยกขึ้นตั้งไฟเคี่ยวให้เจลาตินละลาย แล้วยกออกจากเตา ตีครีมชีสและโยเกิร์ตให้พอเข้ากัน ตามด้วยส่วนผสมที่ต้มไว้ คนผสมให้เข้ากัน ใส่น้ำมะนาว ตามด้วยสีผสมอาหารสีเหลือง แล้วคนให้เข้ากันอีกครั้ง เทส่วนผสมใส่พิมพ์รูปชีสจนเต็ม นำเข้าแช่เย็นประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือจนเซ็ตตัว แล้วนำชีสเค้กออกจากตู้เย็น แกะออกจากพิมพ์ ตัดเส้นด้วยดาร์กช็อกโกแลตละลาย ให้มีลายเส้นคล้ายกับการ์ตูน จัดใส่กล่องที่รองด้วยกระดาษ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทอมแอนด์เจอรี่ชีสเค้ก ทำง่ายๆ ไม่ต้องใช้เตาอบเลย ใครที่อยากทำขนมขายแต่ไม่มีเตาอบ ก็สามารถเอาไปเป็นไอเดียต่อยอดสร้างรายได้ได้นะ มาเคาะต้นทุนทอมแอนด์เจอรี่ชีสเค้กกันค่ะ สำหรับสูตรนี้แม่ทำได้ทั้งหมด เก้า ชิ้น ต้นทุนรวมอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท เฉลี่ยแล้วต้นทุนอยู่ที่กล่องละ สี่สิบเอ็ด บาท โดยอัตราส่วนและราคาวัตถุดิบแม่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ สามารถแคปไปใช้กันได้เลยนะ โดยราคานี้อาจขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบที่ซื้อ และคุณภาพของวัตถุดิบ เพื่อนๆสามารถเลือกปรับใช้ได้ตามสะดวกเลย สำหรับต้นทุนเท่านี้ และหน้าตาที่มีเอกลักษณ์แบบนี้ สามารถตั้งราคาขายอยู่ที่ชิ้นละ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วแต่พื้นที่ที่ขาย ค่าเช่า และกลุ่มลูกค้าได้เลย ใครอยากให้แม่ลองเคาะต้นทุนเมนูไหนอีก สามารถกดติดตาม แล้วคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ